สวัสดีครับผมช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรด วันนี้วันที่ 12 นะครับ 12 เดือน 1 พอดีว่าเมื่อวานผมไปดู ข่าวช่องไทยรัฐทีวีมา ไปเจอข่าวลุงพลมา เขาไปเจอไอ้นี่ อยู่บนรถ เขาเรียก GPS tracking นะครับก็เอาไว้ตามรถ สำหรับตัวเนี้ยเขาจะใช้คำว่ากาฝากมั้งเดี๋ยวนะ ไม่ติด กระจกผมเป็นอลูมิเนียม เขาจะใช้คำว่ามันเป็นเหมือนเป็นกาฝากอะสามารถเอาไปแปะที่รถได้เลยเนี่ย เสาประตูผมเนี่ยเป็นเหล็กแปะได้เลย เห็นไหมแปะแล้วอยู่เลยเห็นไหม วิธีการ ติดตั้งอันนี้นะครับเขาจะมี2 choice แรกก็คือเอาตัวเขาอะเอาตัวมันอะไปชาร์จแบต ผมเห็นในข่าวเขาบอกได้60วันจริงๆมันไม่ถึงนะครับประมาณ15วันมันก็จะหมดแล้ว มันจะต้องถอดออกมา เข้าไปหยิบออกมาแล้วก็เอามาเสียบชาร์จแบต ที่ชาร์จแบตก็จะเป็นหัวมินิ USB นะครับเหมือนที่เราชาร์จโทรศัพท์ปกติอ่ะเป็นหัวแบบเนี้ย ซึ่งผมดูในข่าวแล้วอ่ะเขา ไม่มีสายอะไรเพิ่มไปแต่ตัวแล้วก็แปะเข้าไปอยู่ได้ประมาณ15วันเขาบอกเจอมาเป็นเดือนแล้วเพราะฉะนั้นมันตามรถไม่ได้ละมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้องมีคนเข้าไปหยิบเข้าหยิบออกตลอด ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราอ่ะจะติดอันนี้ ในมุมของคนที่จะไปตามคนอื่นนะไม่ได้ตามรถตัวเองนะสมมุติ ผมกับแฟน ผมอยากจะแอบตามรถแฟน โดยที่ ไม่ให้เขารู้ ไม่ต้องเอารถเขามาเราก็เอาตัวเนี้ยไปหาที่ติดในรถไปแปะตรงไหนก็ได้มันก็จะแปะอยู่เลย แต่ว่าเราจะต้องคอยเข้าไปเอามันออกมาชาร์จไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้แต่ช้อยที่สอง เรา อันนี้พูดถึงรถเราหรือเราจะไปตามคนอื่นนะแต่ว่าเราสามารถเอารถออกมาได้นะเราก็จะต้องเพิ่มอุปกรณ์เป็นตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นตัวแปลงไฟ 12 โวลต์นะครับจากในรถออกมาเป็น 5 โวลต์เพราะฉะนั้นหัวนี้มันก็จะชาร์จแบตได้ด้วย แต่ว่าเราก็จะมาชาร์จกับตัวนี้แล้วก็เราก็จะแอบไว้ทีเนี้ยเรื่องการติดตั้งข้างในรถอ่ะมันอยู่ที่ช่างแล้ว ว่าช่างอ่ะ จะโปรขนาดไหนเอาไปติดตรงไหนนะครับ เดี๋ยว ผมจะเปิดแอปให้ดูนะว่าแอปมันทำงานยังไงนะ เริ่มจากนะครับเราจะต้องไปโหลดแอปมาก่อนนะครับชื่อ gps one นะครับ แล้วเราก็จะใส่รหัส IMEI นะครับ IMEI ของตัวเครื่องเขาจะมีมาให้ข้างๆกล่อง พิมพ์ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ พอใส่รหัสครบถ้วนนะครับ แล้วก็ ใส่ password นะครับ password ค่า default นะครับ ที่เขาให้มานะครับเป็น 123456 นะครับ เราก็จะเจอละ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเนี่ย ตอนนี้รถอยู่ที่ไหน เห็นไหมครับ เขาจะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ด้านบนนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีอยู่เท่าไหร่นะครับ รถเคลื่อนตัวหรือรถจอดอยู่นะครับ เราดูได้จากในนี้เลย ส่วนที่เหลือจะเรื่องการดักฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย เราทำจากข้างนอกได้นะครับ โดยการโทรเข้าไปหาเขาเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมา แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าไปทำอะไรมาบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็การใช้งานคร่าวๆนะครับของ GPS มันก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าดูจากในข่าวแล้วรู้สึกว่าจะเยอะ จริงๆแล้วที่มันทำงานได้ก็คือติดตามนะครับ ดูย้อนหลัง แล้วก็เรื่องดักฟังเนี่ย เราจะต้องโทรเข้าไปนะ แล้วโทรไปจังหวะดีๆด้วย จังหวะที่เขาจะคุยกันหรือว่าเราว่างแล้วเราโทรยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัว GPS จะต้องไปติดไว้ตรงที่มันใกล้ๆกับคนที่จะพูดด้วยนะครับ ไม่งั้นเสียงมันก็จะได้ยินไม่ชัด เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดักฟังเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก จากการประเมินนะครับ ก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัวเขาแหละ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก สายมันไม่มีนะครับ มันจะต้องเข้าไปเอาออกมาชาร์จบ่อยๆ น่าจะคนใกล้ตัวเขาแหละ เป็นคนเข้าไปติดอ่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอ่ะ แต่ว่าดูข่าวแล้วก็แบบว่าคันคันคันนิดๆเลยก็เลยมา อัดคลิป ก็เลยจะบอกว่ามันทำงานประมาณนี้แหละ มันไม่ได้แบบว่าอะไรเยอะแยะเลย เต็มที่ก็แค่ตาม ถ้ามองในแง่ดีนะ ผมว่าเขาน่าจะติดตามกันรถหายมากกว่า หรือว่าแค่อยากจะรู้ว่าคุณไปไหนมากกว่านะ เพราะว่าเขามันไม่ได้มีอะไรหรอก มันแค่รู้ว่าเคลื่อนไหวไปไหนแค่นั้นเอง ตัวมันเนี่ย ใส่ซิมการ์ดนะ ที่มันต้องใส่ซิมการ์ดเพราะว่า มันจะได้มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ พูดง่ายๆอ่ะมันก็คือโทรศัพท์ที่โทรออกไม่ได้อ่ะไม่มีปุ่มกด เพราะฉะนั้นมันจะตามจากสัญญาณโทรศัพท์ แล้วมันจะมีตัว GPS ในตัวนะก็เหมือนโทรศัพท์เราโทรศัพท์เราก็มี GPS นะ ใส่ซิมเข้าไปทีเนี้ยอยากรู้ว่า ใครเป็นคนเอามาติด เอาซิมไปเช็คชื่อก็รู้แล้ว เป็นชื่อใครไอซิมโทรศัพท์ในเครื่องเนี่ย เป็นชื่อใครเอาไปเช็คก็จบ ไม่ต้องมา จึกจักจึกจัก คนนั้นมั้งเข้าใจว่าคนนั้นคนนี้เอาให้มันรู้ๆไปเลย อยากรู้ว่าเป็นใครเอาให้มันรู้ไปเลย ไม่ต้องสร้างกระแสเยอะ ก็ประมาณนี้ครับ มาแนะนำประมาณนี้ส่วนอยากได้ gps one นะ เข้ามาพร้อมติดตั้ง จะแอบรถเมียมาติด หรือจะมีรถเด็ก เอารถเด็กมาซื้อรถให้เด็ก แล้วก็เมียไม่รู้แอบเอารถเด็กมาติดกลัวเด็กหนี เอามาได้นะ ผมติดให้แล้วก็รับประกันว่าความลับ จะอยู่ที่ผม จะไม่แพร่งพรายไปไหนแน่นอน แวะมาครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ สอนใช้สอนอะไรเรียบร้อย ก็ ประมาณนี้ก็ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เพราะว่าเราจะได้มีแรงทำอะไรกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ